สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาทบทวนประโยคต่างๆกันนะครับ ความสำคัญของการใช้ประโยค ในชีวิตประจำวันของเราต้องสื่อสารกับผู้อื่นมากมาย ดังนั้นประโยคที่ใช้ในการสื่อสารจะต้องมีความสมบูรณ์ เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเราควรทราบพื้นฐานของการใช้ประโยคอย่างถูกต้องนะครับน้องๆ เริ่มจากการเรียนรู้เรื่องประโยคและการสร้างประโยค ประโยคคือการนำคำชนิดต่างๆมาเรียงกันให้ได้ใจความสมบูรณ์ ประโยคประกอบด้วย ประธาน กริยา กรรม ส่วนขยาย การสร้างประโยคคือการเรียงคำตามหน้าที่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ประโยคคือวัวเดิน วัวคือประธาน และคำว่าเดินคือกริยา ประโยคต่อมาคือ วัวสาวกำลังกินฟาง วัวคือประธาน สาวคือคำที่ขยายประธาน กินคือกริยา กำลังคือคำที่ขยายกริยา และฟางคือกรรม ประโยคสุดท้ายคือ วัวสาวกำลังกินฟางแห้ง วัวคือประธาน สาวคือคำที่ขยายประธาน กินคือกริยา กำลังคือคำที่ขยายกริยา ฟางคือกรรม และคำว่าแห้งคือคำที่ขยายกรรม ประโยคที่สมบูรณ์นั้นประกอบไปด้วย ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ประโยคมีทั้งหมด 6 ชนิด คือ 1. ประโยคบอกเล่า 2. ประโยคปฏิเสธ 3. ประโยคคำถาม 4. ประโยคคำสั่ง 5. ประโยคแสดงความต้องการ 6. ประโยคขอร้อง ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าคือประโยคที่บอกเหตุการณ์ เรื่องราว และความคิดเห็น โดยใจความของประโยคบอกให้ทราบว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไรอยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น สุนัขกำลังวิ่งเล่นกับเจ้าของ นักเรียนชั้นป.3 กำลังเรียนวิชาภาษาไทย ฉันไปเที่ยวชายทะเล ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธ คือ ประโยคที่มีใจความไม่ต้อนรับ จะมีคำที่แสดงการปฏิเสธอยู่ในประโยคด้วย จะมีคำว่า ไม่ มิได้ หาไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ฉันไม่ใช่นักแสดง ฉันไม่ชอบกินขนม ฉันไม่ได้ทำจานแตก ประโยคคำถาม ประโยคคำถาม คือ ประโยคที่ซักถามเหตุการณ์ เรื่องราว ความคิดเห็น และความรู้สึก จะมีคำที่แสดงคำถามอยู่หน้าหรือหลังประโยค จะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม หรือไม่ เหตุใด เท่าใดอยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น เธอทำงานอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่คุณพ่อจะมารับสักที อะไรอยู่ในลิ้นชัก ทบทวนกับประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถาม เล่นเกมสนุกๆกันไปแล้ว เรามาดูกันต่อเลยนะครับ ประโยคต่อมาคือ ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคแสดงความต้องการ คือ ประโยคที่มีใจความแสดงความอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะมีคำว่า อยาก ต้องการ ปรารถนา ประสงค์ อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ฉันต้องการเป็นนักแสดง ฉันอยากมีรถขับ เขาปรารถนาอยากเป็นทหาร ประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่ง คือ ประโยคบอกให้ทำสิ่งใด หรือไม่ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะมีคำว่า จง อย่า ห้าม อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น อย่าส่งเสียงดัง ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ จงทำตามที่ฉันบอก ประโยคสุดท้ายคือ ประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องคือ ประโยคขอความช่วยเหลือ มักใช้แสดงการขอร้องไว้หน้าประโยค เพื่อความสุภาพอ่อนน้อม จะมีคำว่า โปรด ช่วย วาน กรุณา ขออยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ช่วยหยิบปากกาให้หน่อย โปรดเดินในอีกนิด วานส่งหนังสือให้ผมหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เรื่องประโยคไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในคราวหน้าจะพบกับเรื่องอะไรนั้น เรามาลุ้นกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ